ขบวนรถซึ่งบรรทุกร่างตัวประกัน2คนเดินทางถึงสถาบันนิติเวชแห่งชาติในกรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลเมื่อช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งถือเป็นร่างตัวประกันชุดล่าสุดที่อิสราเอลได้รับมอบจากฮามาสภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงที่ผู้นำสหรัฐช่วยผลักดัน การคืนร่างตัวประกัน2คนล่าสุดนี้ทำให้ปัจจุบันอิสราเอลได้รับร่างตัวประกันมาแล้ว12คนจาก28คนครับท่ามกลางแรงกดดันจากอิสราเอลที่ต้องการให้กลุ่มฮามาสคืนร่างตัวประกันที่เหลือโดยด่วนได้แสดงความไม่พอใจเนื่องจากฮามาสส่งคืนร่างตัวประกันล่าช้า ขณะที่ฮามาสยืนยันว่ายังคงยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงและจะส่งมอบร่างของตัวประกันที่เหลือทั้งหมด พร้อมอ้างถึงปัญหาทางเทคนิคและระบุว่าจำเป็นต้องใช้เครื่องจักรหนักและอุปกรณ์ขุดค้นเพื่อเร่งกระบวนการค้นหาร่างตัวประกันที่ฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ล่าสุดกลุ่มฮามาสได้ปล่อยตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ 20 คนให้กับอิสราเอลแล้ว เพื่อแลกกับอิสรภาพของนักโทษปาเลสไตน์กว่า 2,000 คนซึ่งเป็นไปภายใต้เงื่อนไขข้อตกลงหยุดยิงที่มีการตกลงกันมาก่อนหน้านี้ครับ